ไข่จักจั่นตัวสดๆสวยๆค่ะ พร้อมเดินทางไปหาคุณนารีรัตน์จังหวัดเลยค่ะ 100 ไข่รอรับได้เลย คุณธนวัฒน์ค่ะ อยู่ที่ขอนแก่น 80 ไข่รอรับได้เลยค่ะ กล่องนี้ค่ะ คุณแยมร้านลาบยโสธรรอรับได้เลยค่ะ 100 ไข่ค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่ครูกุ๊กพาน้องเขาไปยืดเส้นยืดสายอาบแดดค่ะ น้องเขาก็จะยืดตัวแบบนี้เลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าจะเก็บไว้ทานนานหลายวันค่ะ ครูกุ๊กแนะนำให้เอาเก็บในตู้เย็นนะคะ แต่ตอนเช้าๆจะต้องเอาน้องเขามารับแสงแดดค่ะ ถ้ารับจากครูกุ๊กแล้วรับรองว่าสวยตรงปกแน่นอนค่ะ คุณจะได้ไข่จักจั่นสดๆสวยๆรอรับหน้าบ้านได้เลยค่ะ ดูนะคะน้องเขาเคลื่อนไหว